<laughs> ถึกตีแล้วพี่น้อง <laughs> ถึกไม่เลี้ยวตีแล้ว <laughs> บ่มาเลยค่ะ ยังยังไม่ละความพยายามนะ <laughs> มึงแน่พี่น้องแต่กี้นะคะท่านเห็นเอาจิกได้เอาตีตีตีนี้โดนตีแล้ว <laughs> มันต้องแรงกว่านี้หรือเปล่าโดนตีแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้นะคะบ่มีเครื่องตัวเนี้ยนะโอ้ยนั่งเฝ้าเลยค่ะนั่งเฝ้าแบบไม่ได้ไปใส่เลยอะ บ่ให้กระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะ อัญชันนะคะพอดีว่าเห็ดอัญชันตากแห้งขายนะคะ เรามีปัญหาตรงที่ว่าไก่มันจิกกินหมดนะคะทุกคนก็จะบ่ค่อยได้งานนะคะ <laughs> ก็เลยต้องเกิดไอเดียนะคะออกแบบเครื่องไล่ไก่เลยค่ะนี่ เป็นเครื่องไล่แมงวันนะโดยใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ก่อนหน้านี้ออกแบบไปแล้วโซลาร์เซลล์แผงเล็กแล้วก็มอเตอร์มันเล็กมันเอาไม่อยู่ค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ใหญ่พอดีพอดีมีมอเตอร์ที่เหลือจากการใช้งานนะคะมันไม่ได้ใช้อะไรก็เลยเอามา DIY เอา ตอนแรกก็คือทำเป็นโซลาร์เซลล์แผงเล็กๆเอามาตั้งไว้ ตอนนี้ก็เลยเป็นโซลาร์เซลล์แผงใหญ่ที่อยู่บนหลังคานะคะ ที่เราใช้หลอดไฟใช้อะไรอยู่นี่แหละอืมใช้ตัวเดียวกันนะคะวันนี้แดดค่อนข้างอ่อนไม่ค่อยมีแดด ถ้าแดดดีก็จะหมุนแรง <laughs> หักแล้ว